จันทร์ค่ะวันนี้มีข้าวหมกไก่ มีข้าวเปล่ามีทอดมันมีผัดเผ็ด ชิ้นปลาถั่วฝักยาวค่ะเออหน่อไม้ ถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้ง มี ขนมปังจืดของจาขอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีนี่น้องทิพย์ก็ซื้อมาฝากก็เลยแบ่งมาใส่บาตร แล้วก็มีขนมไข่หน้าฝอยทองค่ะมีหม้อแกงค่ะ มีขนมปั๊มค่ะนี่ขนมปั๊มนี่แม่ชอบนะคะของโบราณแล้วก็มีดัชมิลโฟนวันรสส้ม มีโอวัลตินนะคะ ตินกล่องก็มีน้ำเปล่าค่ะแล้วก็มีดัชมิลชีสบลูเบอร์รี่ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปใส่กันเลยค่ะ ข้าวหมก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 
อ้าวนึกถึงยายทุกวันเลย
ออกโทรทัศน์หลวงตาออกโทรทัศน์ <laughs> ออกโทรทัศน์ทุกวันเลย <laughs> ลงอยู่บาท
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอสุขังพลัง โชคดีนะ
สาธุสาธุสาธุ นี่น้องเขาเจอเจ้าไมเคิลอะค่ะลิงดังอะค่ะลิงสุดหล่อนะคะของเขาตังกวนนะคะเป็นลิงกังค่ะลิงกังที่เขาตังกวนนะคะวันนี้มาหากินไกลถึงเขาน้อยค่ะเพื่อนๆเจ้าไมเคิลลิงสุดหล่อนะคะลิงกังสุดหล่อของเขาตังกวนค่ะเป็นจ่าฝูงนะคะหล่อนะคะ smart smart มากน้องเขาถ่ายรูปได้หญิงเลยขอรูปน้อง
ลมพัดมาแต่ไกลฟังแล้วตรมจิตใจฟังเหมือนใครคร่ำครวญ ฟัง ดังเสียงเธอเรียกครวญเป็นสำนวนเศร้าใจ ฟัง ดังเสียงเธอคู่ไกลพาหัวใจเศร้าไม่ไหว ลมเอ๋ยลมพัดเลยเรียกหา ขอ เพียงไม้ใจให้ลมพาขวัญใจคู่ชมมาพิรมแนบกาย
วันจันทร์ค่ะถึงเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่บาตรแล้วด้วยนะคะ มาค่ะมาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆไปค่ะลุย มาแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็แดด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 แรงค่ะเพื่อนๆร้อนค่ะเพื่อนๆชัดๆสวยค่ะวันนี้แดดดีค่ะเพื่อนๆกรมหลวงชุมพรสงขลาก็เป็นสถานที่เที่ยวที่หนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคนสงขลาชอบมานั่งเล่นค่ะเช้าๆกับตอนเย็นเนี่ยค่ะตรงลานหน้ากรมหลวงเนี่ยค่ะแม่หมาตัวนี้มันดุดุค่ะเพื่อนๆชนมชนมชนมดีขึ้นเลยนะลูกนะชนมนะชนมดีขึ้นเลยนะเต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 ะแผลหายแล้วเหรอเตะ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 น้องชานม <laughs> น้องชานมน้องชานมเด็กดีชนมแม่กลับก่อนนะลูกนะชนมนะชนม <laughs> ชนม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 เตะเตะ